สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการป้องปากอยากเล่าค่ะ วันนี้มาเจอพวกเราสองคนนะคะ กับคุณพัชระดวงสูงเนินและดิฉันวารีสนอวาทีค่ะ
ครับสวัสดีทักทายคุณผู้ชมนะครับทั้งที่รับชมผ่านช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคอีสานรวมไปถึงช่องทางออนไลน์นะครับ Facebook Fanpage NBT UBON นอกจากนี้นะครับถ้าใครไม่สะดวกรับชมสดๆก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ YouTube ครับ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ubon ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
สำหรับวันนี้นะคะมีประเด็นข่าวสารที่หลากหลายและน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในเรื่องแรกประเด็นแรกที่เราจะไปพูดคุยและดูกันก็คือเรื่องของโรคมะเร็งเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยของเรานะคะมียาแบบพุ่งเป้าก็คือสามารถรักษาโรคมะเร็งได้เลยนะคะ
อ่า ครับ
โดยผลิตขึ้นที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นยาที่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้สำหรับโรคที่ถือว่ามีผู้ป่วยจำนวนมากในประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ
อืม โอ้โหก็ถือว่ากลายเป็นการเปิดเรื่องดีๆเหมือนกันนะนะครับสำหรับการที่ค้นพบยารักษาโรคมะเร็งได้นะครับนอกจากนี้ยังมีในเรื่องของรับสมัครแรงงานไทยครับที่จะไปฝึกทักษะกันถึงที่เลยนะครับก็คือประเทศญี่ปุ่น
อืม ถูกต้องค่ะ อ่า ค่ะ
ในโครงการ ไอ เอ็ม Japan อ่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ใครที่สนใจเนี่ยสามารถไปฝึกทักษะได้โดยตรงไปในในพื้นที่จริงๆเลยว่าเขาทำงานในรูปแบบไหนเพื่อที่จะเขาเรียกว่านำมาเป็นปรับเป็นพัฒนาในของประเทศตัวเองได้นั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะรวมถึงหลากหลายประเด็นที่ตอนนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวพาผู้ชมไปติดตามกันเลยค่ะ
เข้าสู่เรื่องแรกเลยนะครับอย่างที่คุณวดีได้เกริ่นไปครับสำหรับในเรื่องของยารักษาโรคมะเร็งนะครับสำหรับอิมครานิมนะครับหนึ่งร้อยยารักษาโรคมะเร็งมุ่งเป้าชนิดเม็ดตำรับแรกที่ผลิตขึ้นในประเทศไทยครับคุณผู้ชมจากพระอัจฉริยภาพและปรีชาสามารถนะครับในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขันติยราชนารีครับ
อืม
การรักษาโรคมะเร็งในปัจจุบันครับทุกคนมีความก้าวหน้าอย่างมากหนึ่งในนวัตกรรมการรักษาที่ได้รับความสนใจอย่างมากก็คือยารักษาโรคมะเร็งมุ่งเป้านี่แหละครับซึ่งเป็นการใช้ยาที่มีความจำเพาะเจาะจงต่อเซลล์มะเร็งและสามารถทำลายหรือยับยั้งเซลล์มะเร็งเป้าหมายได้แม่นยำช่วยลดการทำลายเซลล์ปกติในร่างกายเป็นการลดผลข้างเคียงจากการรักษาแบบดั้งเดิมนั่นก็คือเคมีบำบัดนั่นเองนะครับนอกจากนี้ยังสามารถปรับแผนการรักษาได้อย่างรวดเร็วตามลักษณะการดำเนินงานตามดำเนินของโรคผู้ป่วยแต่ละรายอีกด้วยครับ
ด้วยพระปรีชาสามารถและพระวิสัยทัศน์กว้างไกลของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ในการพัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ และการสาธารณสุขของไทย โดยทรงตระหนักถึงความยากลำบากของผู้ป่วยโรคมะเร็ง ที่ขาดโอกาสเข้าถึงเภสัชภัณฑ์ประสิทธิภาพสูง ทรงจัดตั้งโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ ณ พระตำหนักพิมานมาศ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เป็นโรงงานต้นแบบในการผลิตเภสัชภัณฑ์ที่จะเข้ามาเพิ่มขีดความสามารถการวิจัย และการพัฒนาเภสัชภัณฑ์สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งให้ต่อเนื่องสมบูรณ์ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ซึ่งพระองค์ทรงวางพระนโยบายนะครับการวิจัยและก็ผลิตยารักษาโรคมะเร็งอย่างรอบคอบ ทรงให้ความสำคัญต่อการดูแลผู้ป่วยในทุกมิติ ด้วยแนวพระนโยบายที่กว้างขวางนะครับนี้จึงเกิดการวิจัยที่หลากหลายและก็ครอบคลุมการรักษาโรคมะเร็งในทุกๆรูปแบบ โดยยารักษาโรคมะเร็งนะครับชนิดมุ่งเป้าที่จะยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซีนไคเนสนะครับเป็นหนึ่งในยาที่ทรงสนพระทัยเนื่องจากเป็นยาที่มีประสิทธิภาพสูงใช้รักษาโรคมะเร็งได้หลากหลายชนิดให้ผลการรักษาที่ดีมีอาการข้างเคียงที่ต่ำนะครับเป็นที่ยอมรับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งวิทยาครับ
ตลอดการดำเนินโครงการทรงมีพระวริยอุตสาหะและใส่พระทัยติดตามความก้าวหน้าของโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้วยพระองค์เอง โดยทรงร่วมในกระบวนการตรวจสอบความสมบูรณ์ของเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆ และทรงร่วมปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ที่ห้องปฏิบัติการควบคุมคุณภาพของโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ ทรงใช้พระสติปัญญาและพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล นำคณะทำงานของโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ เพื่อการพัฒนามาตรฐานเภสัชกรรมอย่างยั่งยืน เพื่อให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากโรงงานแห่งนี้ มีคุณภาพเป็นไปตามข้อกำหนดมาตรฐานสากล โดยทรงปฏิบัติการพิสูจน์เอกลักษณ์ และทรงวิเคราะห์หาปริมาณสารปนเปื้อน ความชื้นในวัตถุดิบด้วยเครื่องมือวิเคราะห์ทางเคมีฟิสิกส์ชั้นสูง นอกจากนี้ค่ะยังทรงปฏิบัติการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ยาสำเร็จรูป เช่นพฤติกรรมการปลดปล่อยตัวยาสำคัญ มิติความแข็ง ความกร่อนของเม็ดยา ยาเม็ดเป็นต้นค่ะ
นี่แหละครับโดยทรงตระหนักถึงความยากลำบากนะครับของผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ขาดโอกาสเข้าถึงเภสัชภัณฑ์ประสิทธิภาพสูงทรงจัดตั้งโรงงานนี่แหละครับผลิตภัณฑ์ผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริณพระตำหนักพิมานมาศนะครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเพื่อให้เป็นโรงงานต้นแบบผลิตเภสัชภัณฑ์ที่จะเข้ามาเพิ่มขีดความสามารถการวิจัยและการพัฒนาเภสัชภัณฑ์สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งให้ต่อเนื่องสมบูรณ์ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนั่นเองนะครับซึ่งผลจากการทรงงานด้าน เภสัชกรรมนะครับด้วยพระวิริยะอุตสาหะและพระปณิธานอันแน่วแน่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเกิดเป็นคุณูปการสำคัญต่อวงการสาธารณสุขคือ ยาเม็ดรักษาโรคมะเร็งชนิดมุ่งเป้านะครับตำรับแรกที่ผลิตขึ้นในประเทศไทยคืออิมคลานิบหนึ่งร้อยนะครับโดยประกอบด้วยตัวยาสำคัญอิมาทินิบหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะครับโดยได้รับการขึ้นทะเบียนต้นตำรับยาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็พร้อมนะครับสำหรับการนำไปใช้เพื่อรักษาผู้ป่วยมะเร็งครับ
ค่ะเดี๋ยวไปดูคุณสมบัติกันบ้างนะคะยาอิมคานิบนะคะมีคุณสมบัติในการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซินไคเนสอย่างจำเพาะเจาะจงนะคะเป็นการทำลายเซลล์มะเร็งอย่างแม่นยำด้วยการช่วยให้การควบคุมการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสามารถใช้รักษาโรคมะเร็งได้หลายชนิดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเรื้อรังชนิด ซี เอ็ม แอล มะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันชนิดฟิลาเดลเฟียบวกมะเร็งเนื้อเยื่อในระบบทางเดินอาหารมะเร็งผิวหนังชนิดหายากโดยจะได้นำมาให้บริการรักษาผู้ป่วยมะเร็งที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปซึ่งจะเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในการนำเข้ายาจากต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและเป็นการเพิ่มโอกาสให้ประชาชนชาวไทยสามารถเข้าถึงการรักษาและเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ความสำเร็จนี้แหละครับนับว่าเป็นพระกรุณาธิคุณที่ไม่เพียงช่วยเหลือประชาชนคนไทยให้พ้นจากทุกภัยของโรคมะเร็งเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อเสริมสร้างทักษะความชำนาญด้านการพัฒนาตำรับการผลิตการควบคุมคุณภาพการประกันคุณภาพการทดสอบเภสัชวิทยานะครับและก็การขึ้นทะเบียนยารักษาโรคมะเร็งให้แก่บุคลากรและองค์กรที่เกี่ยวข้องเป็นการยกระดับความสามารถด้านเภสัชอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีเภสัชกรรมและบุคลากรทางด้านนี้ของประเทศไทยให้พร้อมรองรับการผลิตและการวิจัยนะครับยารักษาโรคมะเร็งตำรับอื่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปก็เป็นการสร้างความมั่นคงทางยาครับให้กับประเทศในระยะยาวเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนไทยอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ
อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าโรคมะเร็งในประเทศไทยนี่ถือว่าเป็นโรคที่มีอัตราการป่วยสูงมาก
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เกิดขึ้นเยอะมากๆโดยเฉพาะในสตรีนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกต่างๆนะคะก็ถือว่ามีตัวยาตัวนี้เข้ามาก็จะช่วยรักษาโรคเหล่านี้ในคนไทยนะคะแล้วก็ลดการซื้อยาจากต่างประเทศหนึ่งคือลดเรื่องของราคาต้นทุนแล้วก็สามารถที่จะหายาได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวขยับไปดูเรื่องของการหางานกันหน่อยค่ะโดยทางรัฐบาลนะคะโดยกรมการจัดหางานค่ะกระทรวงแรงงานได้มีการเปิดรับสมัครคัดเลือกผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทยนะคะเพื่อเดินทางไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่นภายใต้ความร่วมมือขององค์กร
อืม
M ไอ เอ็ม Japan ประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การสมัครครั้งนี้นะคะ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็ได้อบรมเรื่องของภาษาญี่ปุ่นก่อนการเดินทาง สี่ เดือนด้วยค่ะ โดยนางทางอธิบดีกรมการจัดหางานนายสมชายมรกตศรีวันค่ะ เปิดเผยว่ากรมการจัดหางาน ประกาศรับสมัครคัดเลือกผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทยไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่น ผ่านองค์กร ไอ เอ็ม เจ แปด นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สี่ โดยเขาระบุนะคะว่าต้องเป็นเพศชายนะคะในตำแหน่งผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิตและอุตสาหกรรมก่อสร้าง โดยแบ่งการสมัครออกเป็น สอง รอบค่ะโดยรอบที่หนึ่งนะคะเริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะยาวไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมก็คือ สามสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ส่วนรอบที่สองก็คือในรอบของเดือนสิงหาคมนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม ใครที่สนใจฟังตอนนี้แล้วสนใจสามารถไปได้ที่เว็บไซต์ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เว้นวันหยุดราชการรวมถึงฟรีค่าตั๋วเครื่องบินไปกับ
อืม อา
เมื่อฝึกปฏิบัติงานครบ สาม ปีนะคะ ค่าเบี้ยเลี้ยงเดือนแรกจะได้ แปดหมื่น เยน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท รวมถึงฟรีค่าที่พัก ค่าน้ำค่าไฟ และเดือนที่ สอง ถึงเดือนที่ สามสิบหก นะคะ จะได้ค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่กฎหมายญี่ปุ่นกำหนด เมื่อสำเร็จการฝึกปฏิบัติครบ สาม ปีแล้ว จะได้ประกาศนียบัตรนะคะ รองรับเรื่องของการฝึกงานทางเทคนิค ได้รับเงินสนับสนุนการประกอบอาชีพจำนวน หกแสน เยน หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพเมื่อเดินทางไปกลับประเทศไทยนั่นเองค่ะ
โอ้โฮนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆนะค่าค่าค่าตอบแทนสูงมากนะครับ
อ่า อ่า
นับนับว่าเป็นโอกาสทองสำหรับชายไทยครับที่ต้องการพัฒนาทักษะทางเทคนิคและก็ประสบการณ์การทำงานในต่างประเทศ
ค่ะ
โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยงานฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคนี้ครอบคลุมหลากหลายสาขามากๆนะครับทั้งประเภทของงานอุตสาหกรรมการผลิตอาทิการงานหล่อออกแบบนะครับงานกลึงโลหะนะครับงานปั๊มขึ้นรูปโลหะรวมไปถึงงานเชื่อมโลหะงานประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์งานซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรงานพ่นสีงานแปรรูปอาหารก็มีนะครับรวมไปถึงประเภทของงานอุตสาหกรรมก่อสร้างเช่นงานนั่งร้านครับงานก่อสร้างแบบหล่องานเดินท่อซึ่งล้วนว่าเป็นทักษะที่เป็นต้องการของตลาดแรงงานทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นเพศชายใครที่สนใจและเข้าเกณฑ์ตามนี้นะครับอย่างแรกคืออายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีนะครับข้อแรกจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชนะครับหรือว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูงปวสนั่นเองนะครับหรือปริญญาตรีไม่จำกัดสาขาวิชานะครับสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์พ้นภาวะทางทหารนะครับไม่มีรอยสักบนร่างกายไม่มีประวัติอาชญากรรมไม่เคยทำงานหรือว่าเข้าเมืองหรือว่าพำนักโดยผิดกฎหมายหรือต้องห้ามเข้าญี่ปุ่นเป็นต้นนะครับซึ่งการสอบคัดเลือกจะใช้วิธีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายและก็ประเมินภาษาญี่ปุ่นณศูนย์สอบกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ ใครที่สนใจนะคะเขาก็จะมีการเปิดรับสมัครอย่างที่บอกไปนะคะรอบที่หนึ่งวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมรอบที่สองวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมแล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์สอบนะคะรอบที่หนึ่งในวันที่แปดสิงหาคมและรอบที่สองในวันที่ห้ากันยายนนะคะทางเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดหรือว่าสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศกรมการจัดหางานสามารถโทรได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สอง แปด หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร หนึ่งหกเก้าสี่ หรือว่าจะเป็นสายด่วนกระทรวงแรงงานนะคะโทรไปที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง กรมการจัดหางานนั่นเองค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆนี่เลยครับที่เขาบอกว่านับว่าเป็นโอกาสทองของชายไทยนะครับที่จะได้ไปฝึกทักษะต่างๆที่เป็นเทคนิคต่างๆที่เอามาปรับปรุงพัฒนาในพื้นที่ของบ้านเราอืม
โอกาสดีๆถูกต้องค่ะ อืม นอกจากไปเนี่ยคือได้ certificate แล้วหนึ่งได้ความรู้แล้วหนึ่งได้เงินกลับมาลงทุนอีกด้วยนะ
ครับ ได้เงินด้วยนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะก็สามารถที่จะสมัครกันได้นะคะในห้วงเดือนนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมแล้วก็เดือนหน้านะคะก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนั่นเองค่ะ
สุดยอดมากๆ ครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปพักเบรกกันสักครู่ช่วงหน้านะครับป้องปากอยากเล่ายังมีข่าวที่น่าสนใจอีกมากมายครับช่วงนี้พักกันก่อนครับ
อยู่นะเอก พวกแกนี่แย่จริง
โอ้จาน
ตามมาที่ห้องพักครูเดี๋ยวนี้
โอ้ บัตรมาแล้ว
เฮ้ย นี่มันโพสต์อาจารย์วิทยานี่หว่า
แกว่าจานจะรอดไหมเอก
แรงกว่านี้หน่อยตรงนี้ยังดำอยู่เลย ตั้งใจเหมือนตอนที่เป็นด็อกเตอร์
พวกแกมาทำอะไรที่นี่
ก็จานป่วยอ่ะ ก็มาเยี่ยมไง
ขอบใจนะเอก
ครับกลับมาติดตามรับชมกับป้องปากอยากเล่ากันต่อครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยครับทางคณะรัฐมนตรีนะครับได้มีมติเห็นชอบสำหรับร่างพระราชบัญญัตินะครับพรบศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินพศตามที่กระทรวงการคลังได้มีการเสนอไปนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้เองครับนางสาวศศิการวัฒนจันทร์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีครับมีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติศูนย์กลางการประกอบธุรกิจการเงินพศตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะครับโดยมีสาระสำคัญในการส่งเสริมให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินของโลกนะครับเพื่อดึงดูดผู้ประกอบธุรกิจการเงินในต่างประเทศเข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทยผ่านกลไกการส่งเสริมกำกับดูแลและก็ให้สิทธิประโยชน์แก่ผู้ประกอบการที่เข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทยสาระสำคัญคืออย่างแรกครับกำหนดแนวทางการจัดตั้ง Financial Hub นะครับในเขตพื้นที่ที่กำหนดสำหรับการประกอบธุรกิจเป้าหมายได้แก่ธุรกิจธนาคารพาณิชย์นะครับธุรกิจบริการการชำระเงินธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจสัญญาซื้อขายล่วงหน้าธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลธุรกิจประกันภัยธุรกิจนายหน้าประกันภัยต่อนะครับแล้วก็ธุรกิจการเงินอื่นหรือว่าธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้องเนื่องหรือว่าสนับสนุนธุรกิจทางการเงินตามที่คณะกรรมการประกาศกำหนดโดยอนุมัติของคณะรัฐมนตรีครับ
กำหนดให้มีนะคะคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินมีหน้าที่และอำนาจในการเสนอแนะนโยบายกำหนดประเภทและขอบเขตของการอนุญาตในการประกอบธุรกิจเป้าหมายจัดทำแนวทางการส่งเสริมการประกอบธุรกิจเป้าหมายรวมทั้งการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติหรือเห็นชอบต่อมาค่ะคือให้มีการจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินมีฐานะเป็นหน่วยงานของรัฐที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลและไม่เป็นส่วนราชการเพื่อกำกับดูแลผู้ประกอบธุรกิจเป้าหมายใน Financial Hub ต่อมาคือการกำหนดสิทธิประโยชน์ต่างๆค่ะกับผู้ประกอบธุรกิจเป้าหมายใน Financial Hub การกำกับดูแลการประกอบธุรกิจเป้าหมายกำหนดให้มีคณะกรรมการมีอำนาจออกประกาศหลักเกณฑ์ต่างๆเพื่อกำกับดูแลการประกอบธุรกิจเป้าหมายให้มีความมั่นคงและปลอดภัยมาตรการปรับเป็นพินัยและโทษทางอาญาโดยตัดบทบัญญัติที่กำหนดให้เป็นความผิดและมีโทษทางอาญาซึ่งมีองค์ประกอบความผิดเหมือนหรือคล้ายคลึงกับความผิดที่ได้ กำหนดไว้แล้วในภาคความผิดของประมวลกฎหมายอาญาและกำหนดให้ใช้มาตรการปรับเป็นพินัยสำหรับกรณีที่เป็นการกระทำที่ไม่ใช่ความผิดร้ายแรงหรือมิได้ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจหรือระบบการเงินของประเทศไทยและโทษทางอาญาสำหรับกรณีที่เป็นการกระทำความผิดที่ร้ายแรงหรืออาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจหรือระบบการเงินของประเทศโดยในกรณีที่มีโทษปรับสถานเดียวกำหนดให้เป็นความผิดที่เปรียบเทียบได้ค่ะ
และสุดท้ายครับคือการกำหนดบทเฉพาะกาลครับโดยในวาระเริ่มแรกนะครับให้รัฐบาลเนี่ยจัดสรรทุนประเดิมให้แก่สำนักงานตามความจำเป็นและก็ให้คณะกรรมการนะครับโดยตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่ไปพลางก่อนนะครับโดยให้ผู้อำนวยการเป็นกรรมการและเลขานุการและดำเนินการตั้งแต่แต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วันโดยให้ข้าราชการพนักงานลูกจ้างหรือว่าผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งทำหน้าที่ผู้อำนวยการไปพลางก่อนนะครับโดยให้มีการแต่งตั้งผู้อำนวยการและก็จัดตั้งสำนักงานให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันและให้ข้าราชการพนักงานลูกจ้างหรือว่าผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในส่วนราชการหรือว่าหน่วยงานของรัฐมาปฏิบัติงานเป็นพนักงานของสำนักงานเป็นการชั่วคราวนะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดครับ นี่นะครับอีกหนึ่งเป้าหมายไทยนะครับที่จะให้ประเทศไทยนี่เขาเรียกว่าเป็นศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินโอ้โหถ้าทำได้จริงคือเศรษฐกิจประเทศไทยนี้ก็จะก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆอีกด้วย
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะไปดูประเด็นสุดท้ายในรายการกันหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจ้างนะคะ ผู้ช่วยเหลือดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงหรือว่า caregiver นะคะ โดยคณะกรรมการนะคะ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบอร์ดสปสชนะคะรับมติครม.นะคะ เรื่องโครงการค่าบริการค่าบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยสปสช.ได้จัดสรรงบประมาณภายใต้วงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาท เป็นวงเงินนะคะในการจ้างผู้ช่วยเหลือดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงหรือว่า caregiver จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนั่นเองค่ะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายสมศักดิ์เทพสุทินค่ะ และในฐานะประธานกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบอร์ดสปสช.เปิดเผยค่ะว่าในการประชุมบอร์ดสปสช.ที่ประชุมได้รับทราบมติคณะรัฐมนตรีโครงการค่าบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้มีมติเห็นชอบหลักการของร่างประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรื่องการจ่ายเงินค่าบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของทางรัฐบาลค่ะ
ครับโดยนายสมศักดิ์นะครับได้บอกว่าตามที่รัฐบาลเนี่ยได้ออกมาแถลงนโยบายต่อทางรัฐสภานะครับโดยจะมุ่งสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพและก็ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและการจ้างงานผู้ช่วยเหลือดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเป็นหนึ่งใน มาตรการสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางครับที่มีแนวโน้มสูงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อช่วยลดภาระของครอบครัวและก็ทางภาครัฐพร้อมทั้งสร้างอาชีพและก็รายได้ในระดับชุมชนอีกด้วยต่อมานะครับทางคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ได้มีมติเห็นชอบข้อเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจตามแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของทางรัฐบาลโดยรวมถึงข้อเสนอแนะค่าบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงของสปสช.นั่นเองนะครับก่อนที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางคณะรัฐมนตรีจะมีมติเห็นชอบสำหรับข้อเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวภายใต้วงเงิน หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทครับโดยทางสปสช.เองก็ได้รับอนุมัติโครงการในด้านเศรษฐกิจชุมชนเป็นวงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาทดังนั้นทางสปสช.เองจึงได้มีการจัดทำแนวทางการบริหารค่าบริการสาธารณสุขนะครับสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเพื่อการจ้างงานของอ่า Caregiver นะครับตามนโยบายดังกล่าวนอกเหนือจากงบกองทุนระบบดูแลระยะยาวสำหรับดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงที่อยู่ภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทอง สามสิบ บาทที่เราเรียกกันง่ายๆนี่แหละโดยมีหลักการสำคัญครับคือการ
ค่ะ
จ้าง อ้างอิงระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าด้วยอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและการเบิกค่าใช้จ่ายพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
จากงบประมาณในส่วนกระตุ้นเศรษฐกิจที่สปสชได้รับมอบมานี้นะคะ จะทำให้เกิดการจ้าง caregiver เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดแปด หมื่นคนสำหรับลงไปดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวน หนึ่งแสนหกพันแปดร้อยหก รายนะคะ และไม่ได้ทำในปีนี้ปีเดียวเพียงเท่านั้นแล้วจบไปนะคะ เพราะว่าทางสปสช ได้เตรียมจะตั้งงบสำหรับจ้าง caregiver เหล่านี้ในปีงบประมาณถัดไปเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ยังได้ทำเรื่องของแผนนะคะในในการจ้างที่เป็นแผนระดับประเทศ ซึ่งอยู่ระหว่างการนำเสนอต่อครม.เพื่อพิจารณาอีกส่วนหนึ่ง โดยสัดส่วนของ caregiver ต่อผู้มีภาวะพึ่งพิงนี้จะต้องให้ทางท้องถิ่นเป็นผู้กำหนดความต้องการโดยอ้างอิงจากข้อมูลจำนวนผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่ เพื่อนำเสนอว่าในพื้นที่ควรมีจำนวนของ caregiver กี่คน ตามที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้กล่าวค่ะ
ครับทางด้านของนายแพทย์เจเด็จธรรมทัชอารีนะครับเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับท่านได้บอกว่าในส่วนของการจ้างงาน Caregiver เนี่ยนะครับยังต้องไม่เกิดการจ้างงานซ้ำซ้อนและการจ่ายยังคงยึดตามหลักในในโอนงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งหมายรวมเมืองพัทยานะครับและก็กรุงเทพมหานครและจะจัดในระบบให้มีการโอนค่าจ้างงานเป็นรายเดือนส่วนเงื่อนไขการจ่ายค่าบริการนะครับให้ผู้ที่จะได้รับการจ้างเป็นกิฟต์ Caregiver นะครับต้องผ่านอบรมหลักสูตรของกรมอนามัยหรือว่าหลักสูตรผู้ช่วยเหลือดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงหรือหลักสูตรอื่นที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องรวมถึงว่าไม่ต้องเป็นข้าราชการนะครับหรือว่าพนักงานส่วนท้องถิ่นที่มีตำแหน่งหรือว่าเงินเดือนประจำตลอดจนการเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยของภาครัฐหรือว่าในรัฐวิสาหกิจผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นลูกจ้างของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐหรือว่ารัฐวิสาหกิจหรือว่าบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายโดยได้รับค่าตอบแทนหรือว่าค่าป่วยการเป็นประจำครับ
ค่ะเดิมทีนะคะเรื่องของการสร้างระบบ Caregiver เนี่ยค่ะเป็นลักษณะของอาสาสมัคร ซึ่งเป็นระบบที่ไม่จูงใจมากพอ เพราะว่าการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ต้องใช้เรื่องของทักษะและเวลานะคะในการดูแลอย่างยาวนาน ดังนั้น งบประมาณในส่วนนี้ค่ะที่ทางสปสชได้รับมอบนะคะจะดำเนินการจ้าง Caregiver ซึ่งประโยชน์นอกจากจะทำให้เกิดเรื่องระบบการดูแลผู้สูงอายุที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้ว ยังเป็นเป็นการเรื่องของการสร้างการจ้างงานในประเทศอีกด้วยนั่นเองค่ะก็ถือว่า Caregiver ก็เป็นส่วนสำคัญเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นสังคมของผู้สูงอายุ
ใช่ครับ
ดังนั้นถ้าเรามีผู้ที่มาดูแลในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางที่ช่วยในการของการเสริมเสริมสร้างรายได้ แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยก็ได้รับการดูแลอีกด้วย
อืม ดูแลด้วยอันนี้เราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีนะเพราะว่าเราเข้าใจนะครับในยุคสมัยนี้ที่ผู้ป่วยอายุอาจจะผู้สูงอายุอาจจะไม่ได้มีคนดูแลมากนักเท่าไหร่การที่มีตรงนี้ช่วยเองก็อย่างที่บอกไปครับว่าสามารถช่วยผู้สูงอายุได้ด้วยแล้วก็ยังเป็นการจ้างงานสร้างรายได้นะครับให้กับ
ค่ะ อืม ค่ะ
caregiver ได้ด้วยนะครับอืม
ถูกต้องค่ะอ่ะ หมดเวลาลงแล้วนะคะกับรายการป้องปากอยากเล่าของเราในวันนี้
หมดเวลาลงแล้วนะครับ
สามารถมาเจอกันได้นะคะในวันจันทร์กับวันศุกร์วันนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ